โอ้ข้าพยักไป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 นั่นเนาะครับเนาะ โอ้ผมว่าทางพุ่นครับมีอาการมันนะ
สวมฝาลง
อย่างวะ
เรานั่นแหละ
ตัวเล็กที่มีปัญหาอยู่เลยครับนี่ ลองดูลองดูพี่คิงแม่นะลองดู ลองมึงดูครับลองมึงดู อยากชมพี่คิงแม็กได้เลยนี่ มาเดี๋ยวตัวเล็กจัดไป ตัวเล็กแต่ใจใหญ่จัดไป ชวบใช่นะครับนะ
สวมเยอะไหม
ชวบเยอะไปครับนะ
เอาเนื้อผมมันสู้ตัวกันครับแกผมโอ้ย
โอ้ยยังครับผู้บุมบามพ้นมากแล้วครับผมโอ้ยไม่ได้เรื่องแล้วครับผม
ว้าว
นี่ยังเกิดขึ้นนอนครับ
บ้า
เอา
นั่น
ของผมก็ยุ่งกันอยู่ทางพี่ครับแล้วมียังหันนี่ของไฟครับหันนี่
ผม แม่ จักกันครับ ของผมก็ยุ่งกันที่กันครับเมื่อกี้โอ้
เอา
กำลังแก้ผมอยู่ ตะบัวโลด
เออ
ผมที่ตะบัวบาทนึงได้ยัง
ครับ